สวัสดีครับผู้ชมครับ ทุกวันพฤหัสบดีนะครับ เวลา 5 โมงเย็นทาง ITV แห่งนี้ก็เป็นเวลาดีสำหรับรายการ At Home ของเรา คุณผู้ชมหลายท่านที่อาจจะวางแผนไว้ว่าสุดสัปดาห์นี้จะไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน ก็อยากจะฝากกันไว้ครับว่าเวลาไปต่างจังหวัดในแต่ละครั้ง ถ้าเรารู้จักที่จะเลือกซื้อนะครับของขวัญของประดับจากสถานที่แห่งนั้นเนี่ยนะครับกลับมา นอกจากจะเป็นการช่วยย้ำเตือนความจำในการไปเที่ยวในครั้งนั้นแล้ว ก็ยังเป็นการมาช่วยตกแต่งให้บ้านของคุณดูสวยงามแปลกตาไปอีกด้วยนะครับ และเช่นเดียวกันครับ At Home วันนี้เราก็มีของฝากมาฝากคุณผู้ชมครับ เป็นสาระเบาๆนะครับที่เหมาะสมสำหรับคุณผู้ชมในทุกช่วงของรายการ ไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยครับ
คุณผู้ชมครับช่วง Home and Decor เรามารู้จักกับพระพุทธรูปที่ควรมีบูชาไว้ในบ้านครับ ในช่วง Home Style มาเยี่ยมคอนโดมิเนียมที่ตกแต่งอย่างเรียบง่าย และก็ยังสามารถยกสวนต้นไม้มาไว้บนตึกได้ด้วยครับ ส่วน At Cuisine ไปย้อนยุคในสไตล์อเมริกันที่ร้าน Mop Station ริมถนนเลียบใต้ทางด่วนเอกมัยรามอินทรากันครับ ในช่วง Spy Search ไปดูแหล่งขายดอกไม้กลางย่านสุขุมวิทครับ และเช่นเคยในช่วงท้ายรายการ อย่าลืมตอบคำถามในช่วง At Quiz นะครับ ส่วนตอนนี้พบกับ Home and Decor ได้เลยครับ คุณผู้ชมครับเมื่อครั้งที่แล้วผมพาไปรู้จักกับพระพุทธรูปประจำวันเกิดกันแล้ว ในวันนี้ยังเป็นเรื่องของพระพุทธรูปครับ แต่ว่าเป็นพระพุทธรูปที่น่ามีไว้บูชาในบ้านครับ
เป็นพระกำแพงศอก ด้านพระคุณเชื่อกันว่า ไว้กันไฟได้ดีที่สุดนะฮะ ก็ยังมีพระกำแพงใบขนุน เชื่อกันว่า กันไฟได้ดีไม่แพ้พระกำแพงศอกยังมีพระอีกหลายๆอย่างช่วยกันไฟ อย่างองค์นี้เป็นพระประเภทเขาเรียกว่าพระโมคคัลลาสารีบุตร พระของตระกูลลพบุรีพระตระกูลพิษณุโลกเนี่ย ซุ้มหน้าบันแต่พระองค์นี้ค่อนข้างหายากนิด พระทักดานหูช้างเนี่ย ต่างประเทศเช่นพม่าเนี่ยนับถือ ไม่แพ้พระกำแพงศอกก็คือพระบัวเข็มเชื่อกันว่ากันไฟได้ยอดเยี่ยมมาก
ถึงแม้จะมีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้บูชา แต่เราก็ต้องดูแลเรื่องการป้องกันภัยร้ายต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับบ้านให้ดีๆด้วยนะครับ เอาละครับโฮมสไตล์รออยู่แล้ว ตอนนี้ไปกันเลยครับ วันนี้ Home Style by โยซ่าจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคุณสุทธิพงศ์ซึ่งเป็นเจ้าของแนวคิดของการแต่งบ้านที่นำธรรมชาติใกล้ตัวมาตกแต่งบ้านแล้วก็การจัดสวนต้นไม้ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะสามารถทำให้ห้องขนาด 56 ตารางเมตร เป็นห้องที่มีสัดส่วนชัดเจน และก็ยังบ่งบอกถึงรสนิยมของเจ้าของบ้านอีกด้วย เอาละครับ คุณสุทธิพงศ์รออยู่แล้ว ไปคุยกับเขาเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อสุทธิพงษ์ สุริยะนะครับ ชื่อเล่นขาบ ปัจจุบันทำงานอยู่ฝ่ายขายบริษัท AIA นะครับ นั่นคืองานหลัก ส่วนงานพิเศษก็คือแต่งบ้านจัดสวน แล้วก็เป็นช่างภาพด้วย ซึ่งก็เป็นงานศิลปะทำควบคู่กันไป ก็สนุกดีครับ คอนโดห้องนี้พื้นที่ขนาดจำกัดคือแค่ 56 ตารางเมตรนะครับ ซึ่งก็เป็นโจทย์สำหรับผมทีเดียวว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้มัน อยู่แล้วสบาย แล้วก็โล่งที่สุด ผมเป็นคนต่างจังหวัดก็คือเกิดที่หนองคาย อยากจะเอาวิถีชีวิตดั้งเดิมกลับมาในสภาพที่อยู่ในคอนโดแล้วที่เราจะอยู่ได้ด้วยความรู้สึกว่ามันเป็นบ้านของเราจริงๆ เริ่มมองหาวัสดุ ผมก็ใช้ไม้นะครับมาผสม เพราะว่าไม้เนี่ยทำให้บ้านเนี่ยอุ่นนะครับ ก็เลือกสีบีดเพราะสีมันกลืนกับบ้าน แล้วทำให้ห้องดูไม่ทึบ นะครับ ส่วนวัสดุพวกลูกไม้หรือเปลือกไม้ผ้าก็เป็นสิ่งที่เราหามาได้จากการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปเก็บมาจากต่างจังหวัด นั่นก็คือส่วนผสมของที่ทำให้บ้านนี้ดูอบอุ่นขึ้น นะครับ เริ่มเปิดประตูเข้ามาปั๊บเนี่ยก็จะเป็นห้องโถงเป็นพื้นที่รับแขก ซึ่งตัวของผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบหนังสือเกี่ยวกับราชวงศ์ทำตู้ built-in ไปซะ แล้วก็ใส่หนังสือ ในตรงนี้ก็คือมีโต๊ะ ตู้ทีวีนะฮะตู้ทีวีแล้วก็ตู้หนังสือ ซึ่งตู้หนังสือที่มีก็จะเป็นหนังสือที่ผมชอบ มันก็จะบอก รสนิยมของผมว่าผมเป็นคนชอบอะไรภายในห้องนี้ แล้วก็มีโต๊ะทานข้าว ก็โต๊ะนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้กับเพื่อนๆ แล้วก็นอกจากนี้ก็เป็นห้องครัว ซึ่งห้องครัวเนี่ย มันพื้นที่มันค่อนข้างจำกัดนะครับเราก็ built-in ทำให้มันโล่งโดยของกระจุกกระจิกเก็บเข้าในตู้หมดเลย ภาชนะที่ใช้นะครับ จะเป็นถ้วยชามสีขาวล้วน เพราะว่าสีขาวเนี่ยดูแล้วอาหาร น่าทาน แล้วก็ทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ส่วนห้องนอนนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้า มีเตียง ตู้เก็บหนังสือแล้วก็โต๊ะทำงานก็แค่นี้เอง เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในบ้านเนี่ยผมเป็นคนออกแบบเอง ห้องน้ำของผมเนี่ยมีไอเดียจะแต่งให้มันเป็นสีเขียวหมดเลย มันก็ทำให้บ้านเนี่ยดูเย็นขึ้นนะฮะเย็นขึ้น เวลาเราเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยมันก็เหมือนอาบน้ำอยู่ในสวนประมาณนั้นนะและนอกจากนี้ก็มีพื้นที่ระเบียงสวนนะฮะซึ่งพื้นที่ตรงเนี้ย จะค่อนข้างกว้าง สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้เยอะ ผมก็เลยเอาต้นไม้เข้ามาผนวกเข้ากับบ้าน ก็คือบ้านเป็นส่วนหนึ่งของเรา และเราก็เป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้ ต้นไม้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกไม้ใบนะฮะไม้ใบนี่มันก็สีเขียว สวยตลอดปีนะครับ ด้านนอกของระเบียงเนี่ยเราต้องการให้มันดูเข้มนะฮะเราก็เลยเลือกเป็นตู้ภาชนะก็จะมีตู้โชว์ของจะเป็นพวกไม้โอ๊กนะฮะแล้วก็เราก็เลือกคอนเซ็ปต์ให้มันสีเข้มด้วยกันก็เลือกโอ่งเป็นสีเข้มไปนะครับโอ่งเนี่ยโชว์ได้ด้วยนะฮะเป็นฟอร์มที่สวยโดยรูปแบบของมันแล้วก็แทนที่เราจะปลูกไม้ในโอ่งซึ่งมันก็ทำให้ต้นไม้มันเตี้ยลงเราก็เอาภาชนะอีกอันหนึ่ง ไปซ้อนที่ปากโอ่งแล้วก็ค่อยปลูกต้นไม้ทีมันก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยสูงชะลูดขึ้นไปแล้วก็บังพื้นที่ตรงผนังกำแพงของห้องอื่นห้องนี้ดีตรงที่อยู่ริมสุดเพราะว่าห้องที่อยู่ริมสุดเนี่ย แสงค่อนข้าง มีตลอดเวลา ของตกแต่งบ้านส่วนใหญ่นะครับจะเป็นของที่ใกล้ชิดกับเรา มาจากธรรมชาติเลย อย่างลูกไม้อย่างเงี้ยลูกเนี้ยก็คือลูกสะบ้าขนาดเล็กนะฮะ เราไปเที่ยวไหนเราไปเห็นเราก็เก็บมา ก็เอามาตกแต่งบ้านได้อีกส่วนหนึ่งก็คือ ช้างเป็นคนที่ชอบโดยส่วนตัว ในบ้านเนี่ยช้างอ่ะมีทุกซอกทุกมุมส่วนเรื่องผ้าเช็ดปากแนปกินนะฮะก็เป็นผ้าไหมนะฮะเอามาจากหนองคายแล้วก็เอามาตัดแล้วก็เอามาตกแต่งบ้านด้วยก็ทำให้บ้านดูสวยขึ้นอยากจะทำให้บ้านเนี้ยดูแปลกใหม่แล้วก็ดอกไม้มาตกแต่งไปส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ ลูกผลไม้หรืออะไรก็ว่าไปคือบ้านไม่จำเป็นต้องมีมูลค่ามากแต่ว่าทำยังไงที่บ้านให้น่าอยู่ ก็แต่งง่ายๆก็คือว่าค่อยๆแต่งบ้านนะฮะไม่ต้องใจร้อนนะฮะแต่ว่าถ้าพื้นที่เล็กก็การวางภาชนะหรือของตกแต่งบ้านก็ให้ชิดผนังเข้าไว้จะทำให้มีพื้นที่โล่งนะฮะสำหรับนิยามของคำว่าบ้านนะฮะอยู่แล้วให้ความสุข แล้วก็มีความเป็นไทยก็คือ ตัวของผมชอบยังไงมันเวลาคนมาก็จะซื้อออกมาที่บ้านหมดเลยเขาสามารถเห็นว่ารสนิยมของเราว่าดูจากการแต่งบ้านก็แค่นี้ครับ
เพียงแต่เรารู้จักสังเกตธรรมชาติรอบๆตัว แล้วก็ดึงเอาความชอบของเราเองมาช่วยในการตกแต่งบ้าน เราก็จะได้บ้านที่น่าอยู่ แล้วก็ยังบ่งบอกถึงความเป็นตัวของเราด้วยนะครับ ในช่วงหน้าผมจะพาไปย้อนยุคแบบอเมริกัน แต่ว่าตอนนี้พักสักครู่เดียวครับ สนับสนุนบ้านให้มีสไตล์โดยแบตเตอรี่คุณภาพแบตเตอรี่โยซ่า